สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องโอโอตามติดข่าวกระแสนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเราก็ไปเจอมาแล้วนะคะ น้องก็ยังน่ารักแล้วก็สดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ไปขอถ่ายรูปมาวันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะเข้ามารับชมคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องโอโอตามติดข่าวกระแสด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาซื้อถั่วนะคะทุกคน
เอามาขายอยู่ตลาดสมา ปลา
เรียบร้อยได้ไปกันแล้วนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะไปให้กำลังใจน้องอีกนะคะการด้านในนะคะก็ คนก็ทยอยเริ่มเข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะ เวทีสาวน้อยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงแล้วนะคะทุกคน เราก็มาให้กำลังใจน้องหญิงนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ เข้ามารับชมคลิปในช่อง
โอโอโอตามติดข่าวกระแสค่ะ
ใช่ค่ะโอโอตามติดข่าวกระแสนะคะ เรามาให้กำลังใจน้องอิง แล้วก็มารอติดตามเรื่องราว story น้องอิงในตอนที่
สองค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโอโอตามติดข่าวกระแสด้วยนะคะ นี้นะคะเราก็มาตามติด วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อยู่ที่ตลาดษมาภรณ์นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะน้องหญิงได้มีมาได้มาทำการแสดงอยู่ที่นี่นะคะ หลายคนก็ อย่างที่บอกค่ะ แอดมินก็มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาให้
คลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ก็ได้ครับเด้อ ไว้พอกันคลิปหน้าเนาะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ สวัสดีครับ
จะมาเป็นกำลังใจให้น้องหญิงนะคะ แล้วก็มาขอถ่ายรูปน้องหญิงนะคะ แล้วเขาก็ให้หยุดคลิปสดไว้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไง เราจะเก็บบรรยากาศภาพมาฝากทุกคนนะคะ
เดี๋ยวได้รูปลงผู้ใหญ่นะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ